ลงมาละ NoteSecret
แป๊บนึงกำลังเข้า
เอ้ยมันเข้ามารัวเลย
ไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็นอิเล็กเซอร์เหรอ
เออ
ดันฟอสขั้นไหนกันอ่ะ
1,300
อ๋อ
โอเค NoteSecret 21,000อ่ะลงดูดิ
อะไรวะ
เกียร์21,000อ่ะ โหดเกิน
เฮ้ยพูดอย่างนั้นดิ
เอาวางตอนนี้
เขิน
NoteSecret เป็นแท้งว่ะ
เอา ผมมันตัวนี้มันไม่มีอะไรมากอะ พุ่งโอเค มีลมหนาว แล้วก็เดี๋ยวไอ้นั่นจะออกมา
โดนตับโย
อุ้ยโดนหนักว่ะ
โอเค
หนักอะ
ต้องหลบอ่ะคุณเดินเดินเดินรอบมันเลย
ไม่ไอ้นั้นหลบไม่ได้เข้ากลางโอเคสวย
เดินก่อน
ฮิวให้หน่อยดิ <laughs> รีบฮิว
ยังไม่มีนิวยัง
โอเค โอ้โห เดี๋ยวนะ มันก็
อ่ะ
ฮิวเกิน ดูโปรเซสยิงเหลือเลือดแค่นี้
มันไม่ต้องหลบอะไรอ่ะมันไม่ skill วงกว้างเลยตัวนี้อ่ะ
ไม่มันไม่มีวงมันมีแค่วงกว้างมันไม่มีอะไรตัวเนี้ย
มันไม่มี skill แบบไกลโพ้นแบบตัวอื่นอ่ะ
เดี๋ยวไอ้ยั่วยุผมยังไม่มี มีละ แก่นแท้ คุณนั้นวิ่งตีแก่นแท้ได้ปะหรือว่าไง
เออ เตียง เป็นแท่งอัตรานิยม
โอ้ยเฮียออกก่อน
ออกไปแล้วนี่
ไม่ต้องตีก็ได้นะถ้างั้นอะ
โปรเซสมาตีด้วยไง นี่นะ
ไประวัง มีฮิวไหมคุณลง
มี
ระวัง
ระวังเอ้ยแค่นี้ไอ้แค่ไม่มีอะไรเลย skill แค่เนี้ย
ไม่มีเลย
โง่ๆโอ้ยผมตายผมจะตาย
แค่หลบเนี่ยหลบง่าย
ผมจะตายผมตายผมตาย
มีชุบอยู่อ่ะ ชุบเลยรวม
ชุบเร็วแม่งแข็งหมด
ด่วน ขอด่วนเลยด่วนเลย
โอเค
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว ผมตายเพราะว่าผมแข็งเว้ย ไอ้เหี้ยแล้วแข็งแล้วไอ้วงแดงลง
คุณโน้ตรออย่าเพิ่งกดยั่วยุโน้ต
ไม่ผมกด
เกาะหัวผมอยู่
มัน cooldown 10 วิอ่ะ แล้วน่าจะตายอยู่แล้ว
รอเดินรอบอยู่เลยรออยู่ อยู่หลังนี้แหละคุณลมระวัง
ได้ละ
skill ใส่หัว
อุ้ยโอ้
ไม่เอาวุธ
เอาแยะวันนี้ easy แยะวะของมันใกล้ถึงกล่องเกียร์ผมมันใกล้ถึงด้วยแหละ
โอ้ easy อีกแล้ววะ โอ้
แบบเกียร์เราทุกคนอะเอาง่ายๆมันใกล้ถึงดันไอ้เหี้ยนี่แล้วอะ
เฮ้ยโอ้ กล่องขวารวย
กล่องซ้ายสุดเหมือนเดิมโอ้ยได้ดาบได้ดาบได้ดาบ
โอ้ โอ้โห ดาบก็เฮียแล้ว
ได้ดาบ ได้ดาบ กดเข้าอีกครั้งใช้ตั๋วได้
ไม่ทันละ
ได้ดาบแดง
ในดาบแดง
ดาบอะไรดาบขี้เหรอ
ดาบป้องกันเนี่ยดันนี้มันป้องกัน
ดูดิดูข้างบนดิ ดู
มา
ความเชื่อผมไหม
เดี๋ยวออกให้คุณนัดเข้าเอ้ยออกให้คุณนัดชวนใหม่
ผมไม่ได้อยู่ในตี้กันเลย
นี่ โอ้ได้ดาบ
ใจผัวก่อน
ดีใจ ดีใจที่จะได้ไม่ต้อง
เลย
มานั่งไอ้นี่
I hope we aren't too late. Stop bothering me!
ได้อัพของก่อนเพื่อน
Get out of the way! Get out!
ได้อย่าลืมโอเค
รอผู้โชคดี
คุณโรมนี่แบบ เล่นแต่คาริน <laughs> แล้วคารินเขาเวล 32เอง
สบายอ่ะ ไม่สบายอ่ะ14,000เกียร์14,000ไงคารินไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยฮิว
ไม่ทำไมเกียร์ผมไปอยู่ที่หมิงอ่ะ
คุณไม่เปลี่ยนคุณสลับของมาเปล่า เฮ้ย
โปรเซส
23,000ว่ะได้อยู่
เมื่อกี้22,000อ่ะเพิ่มไปหน่อย
เออ
ก็จริงชิวๆผมก็ ช่วยทำ damage ได้อยู่นิดนึง ถึงจะไม่ค่อยแรงหรอก
คือตอนเนี้ ยแผนของผมคือผมลุยดัน8ผ่านไปแค่อันเดียวเว้ย แต่
ยังไม่ได้ลงเลยยังไม่ลง7เลย
ผมไปลองลงมาแล้วมันไม่ไหวผมก็เลย ทำไอ้พวกนี้ให้ 4-5 ก่อนแล้วค่อยไปลง หลบดีๆมันจะพุ่งเดี๋ยวผมลากหนี โอเค
วิ่งกลับ
หันเข้ากำแพงซะไอ้น้อง
ไม่วิ่งกลับอ่ะ
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
ไม่วิ่งกลับเข้าพิษด้วย
มันไม่เหมือนรอบเมื่อกี้ละ แก่นแท้ออก
เป็นแท้แม่งอัตรานิยม
แก่นแท้เสร็จ skill หมู่
Cosette, target confirmed. Attack commencing. Cosette, target confirmed.
พุ่
Attack commencing.
งเสร็จก็ skill หมู่ต่อ
ให้มัน skill ไปก่อนผมตี
โอเค
ก้อนหินเล่นอยู่
แล้วนรกก็หลบเอาเองเนอะ นรกมันเป็นในพื้นเนี่ย
มันไม่เข้าอ่ะรอบนี้ไม่เข้าพิษว่ะ
เดี๋ยวก็เข้าแหละเข้าทีเดียวตายไปเลยมั้ง ลบ
ยังไม่เข้า
อุ้ยเฮียพุ่งโปรเซสจะตายลม
แม่งเซฟ
ระวัง
คิวแรงผมหายไอ้เหี้ย
คุณไม่ได้สลับมา
โอ้โหฮิว 2,000ผมน้ำตาจะไหลเลย
ปุ้ม ทุเรศที่ไหน
ทุเรศเกิน อะไรวะนะ
ผมไปสลับของใส่ในพีพีมันอันเนี้ย
ในนี้มันคิดด้วยไงแก่นแท้แก่นแท้ออก แก่นแท้เสร็จ
ฮิวจาก
skill หมู่ skill หมู่เสร็จ skill หมู่เสร็จจะฟันเป็นแนวตรงไม่ก็พุ่ง
กลับไม่กลับ
ไม่กลับไม่กลับเลยเหรอเพื่อนไม่กลับหน่อยเหรอกลับให้กูหน่อยดิจะได้แบบฟรีๆไง เอาแข็งแล้ว
อ่ะแข็งละ
เตรียมชุบด้วยแล้วกันกลับแล้วโอเคสบายงั้น GG
ไม่กลับพอดีโอ้สวยถือว่าดี
กดพลาดขึ้นมานะ
ก็เล่นใหม่แค่นั้นแหละให้มันตื่นเต้น
<laughs> ชิวชิว เอาเยอะเหรอสองเทคผ่านเยอะเหรอ
เออ10 นาทีอีกแล้ว
ฮิวหน่อยดิครับฮิวหน่อยฮัลโหล
โอ้ยฮิว
ฮิว 2,000 กูไม่อยากฮิวเลย
เลย
ฮิวฮิวนี่ฮิวแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้โอ้แข็งแข็ง
ฮิวไม่ขึ้นเลย ไม่เป็นไรคุณนัท
โอ้
คุณโลมเขาพร้อมชุบเสมอ
บอส skill ทีละ 4,000นะโอ้
เดี๋ยวค่อยชุบคุณโลม
บอส skill ทีละ4,000น่ะ
อ่ะ
ลมฮิวไม่ขึ้นนะโอ้
ชุบเลย
Elena's light to all. Cosette, target
พุ่งเสร็จ skill หมู่ตายโอเค
มันไม่ต้องแล้วเหลือ50,000เอง
50,000 ซูมตายเลย
โอ้ยของ
ฮิวจาก
ฮิวจริงปะเนี่ย
7,000 8,000เหลือ2,000
ทุเรศทุเรศ
ฮิวจริงปะเนี่ย
ฮิวคือฮิวผมจากไม่ถึงครึ่งหลอด
skill บอสทีละ 6,000นี่ฮิวขึ้น 2,000
คุณโลมฮิวปุ๊บผมก็ยังไม่ถึงครึ่งหลอดไอ้เหี้ย อุ้ยได้ไอ้นี่2อันโอ้โหได้
โอ้โห
โคตรเกลือเลย
ผลึกหิมะ 2 อัน
สองรอบ
เฮ้ย
ต่อยอด
พัดเลย
กดผิดว่ะไปกดเข้าอีกรอบหนึ่งไปเถอะเอ้ยไม่เข้าละ
เข้าทำไมไม่ต้องเข้าแล้วหมดแล้วดูดิพี่ดูความเกลือนี่ดิ
ออก โอ้ออก
เหมือนสลับกันน่ะข้างบนกับข้างล่างอ่ะ
เฮ้ย
โอ้เรียนยังไงให้ได้ของแดงคือสงสัยจริงๆว่ะ
โอเคฮะวันนี้ก็ดัน easy อีกแล้ว easy easy
โอ้โห นี่
นี่ดาบน้ำแข็งอวาเลนจ้า
I hope we aren't too late.
โอเคผมจะ
Stop bothering me!
ได้ทำรองเท้าอวาเลนได้ง่ายขึ้นผมจะไม่ใส่เซตบล็อกแล้วงั้น
หมิงกูคงฮิวเป็นหมื่นมั้งหมิงอี
The current